เรื่องบางเรื่องไม่รู้บ้างก็ได้ถ้าหากมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเรื่องราวของคนดวงซวยที่จู่ๆก็ดันถูกเอามาหย่อนกลางดงข้าศึกเพื่อจะให้เป็นเหยื่อล่อและสับขาหลอกข้าศึกโดยที่ไอ้สองตัวนี้ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยสักอย่างว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหนและมาทำอะไรกันตรงนี้เออกูมาทำอะไรที่นี่และเรื่องราวความมึนของคนดวงโคตรซวยจะเป็นอย่างไรเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอสปายเป๋อสายเปิ่นให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา
คำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังแล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นในสมัยสงครามเย็นที่ตอนนี้เหล่าวัยรุ่นเมกากำลังเขม่นกับวัยรุ่นโซเวียตเราต้องการจะเป็นโนหนึ่งและควบคุมความเป็นไปของโลกตามแบบฉบับของผู้กระหายอำนาจและในขณะที่ทุกอย่างกำลังตึงเครียดเพราะเยกันไปเยกันมาจู่ๆสายลับของฝั่งเมกาก็รูปจรวดพิสัยไกล เอส เอส ห้าสิบ หรือเรียกง่ายๆว่าหัวรบนิวเคลียร์ที่กำลังเคลื่อนที่ไปยังเขตปามีทาจิกิสถานซึ่งอยู่ในการปกครองของโซเวียตเหล่านายพลและคนมีอำนาจของอเมริกาที่รู้แบบนั้นก็ไม่อยากจะให้เรื่องนี้แพร่งพรายเพราะอยากจะได้หน้าได้ตาและรับความดีความชอบจากเรื่องนี้แบบเต็มๆไอ้พวกนี้ก็เลยวางแผนแบบลับๆว่าจะส่งสายลับที่เก่งที่สุดไปทำภารกิจที่เกี่ยวกับหัวรบนิวเคลียร์ลูกนี้แต่ก็ติดปัญหาที่ว่าตอนนี้จำนวนของสายลับมันน้อยลงเต็มทีเพราะโดนสายลับจากฝั่งของโซเวียตส่งไปเกิดใหม่กันแบบวันต่อวันเออมีเท่าไหร่ก็ไม่พอไอ้นี่ก็เลยเสนอว่าถ้าหากอยากจะให้สายลับของเราปลอดภัยเราจะต้องมีสายลับตัวล่อเพื่อเอาไว้เรียกตีนและสับขาหลอกให้ศัตรูมึนงงรับรองว่าเหล่าวัยรุ่นโซเวียตจะต้องหลงกลและเสียเวลากับตัวล่อของเราแน่นอนเออเขาเรียกว่าแผนสับขาหลอกและในเมื่อแผนนี้มันโอเคพวกนายพลหน้ามึนก็เลยสั่งให้จัดการสอบแบบหลอกๆเพื่อจะเฟ้นหาคนดวงซวยในการที่จะต้องไปทำภารกิจเรียกตีนแบบที่คนมาสอบพวกนี้มันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักนิดเออใครมันจะไปรู้วะและในขณะที่เหล่าคนดวงซวยกำลังตั้งใจสอบกันแบบตาเหลือกตาปลิ้นจู่ๆไอ้นี่ที่ชื่อเอ็มเมดเรียกสั้นๆว่าบักเอ็มก็ทำท่าทางยุกยิกยุกยิกเพราะทำข้อสอบไม่ได้ก็เลยพยายามจะโกงข้อสอบด้วยสารพัดวิธีซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับพ่อหนุ่มที่ชื่อออสตินเรียกสั้นๆว่าบักตินที่ทำข้อสอบไม่ได้เหมือนกันเพราะอยู่ดีๆก็มีการสอบแบบไม่ได้บอกล่วงหน้าทำให้สองตัวนี้ที่ไม่ได้เตรียมตัวพยายามจะหาวิธีโกงข้อสอบเพราะคิดว่าการสอบในครั้งนี้จะทำให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากงานราชการนั่งโต๊ะที่โคตรจะน่าเบื่อสุดๆและในเมื่อมีอุดมการณ์เดียวกันมันก็เลยร่วมมือกันในการโกงข้อสอบโดยหารู้ไหมว่าการสอบในครั้งนี้มันคือการสอบลวงโลกนั่นแหละครับในเมื่อร่วมมือกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยแบบที่ไม่ค่อยจะเนียนก็ทำให้สองตัวแสบโดนจับได้เพราะมีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดแต่แทนที่มันทั้งสองตัวจะโดนลงโทษหรือโดนด่าจากการโกงมันกลับโดนชื่นชมว่าทำงานกันเป็นทีมและโกงข้อสอบแบบหน้าด้านๆอ้าวทำไมรู้สึกเหมือนโดนด่าแถมไอ้คนพวกนี้ก็ยังบอกอีกว่ามึงสองตัวผ่านการทดสอบและจะได้เลื่อนขั้นเป็นสายลับของฝ่ายความมั่นคงทันทีทำให้สองตัวนี้ดีอกดีใจ เราไม่คิดว่าการโกงข้อสอบจะทำให้อนาคตสดใสได้ถึงขนาดนี้เออรู้งี้โกงตั้งนานเละจากนั้นไอ้สองตัวซวยก็ถูกส่งให้มาขึ้นเครื่องบินเพื่อจะต้องไปฝึกหลักสูตรเร่งรัดก่อนที่จะกลายเป็นสายลับสายล่อแบบที่ไอ้สองตัวนี้ก็ไม่รู้เลยว่าตั้งแต่นี้ต่อไปมันจะต้องไปเจอกับอะไรบ้างเออไม่รู้อะไรเลยสักอย่างและพอมาถึงที่หมายไอ้สองเพื่อนซีที่จำเป็นจะต้องซีก็โดนถีบลงจากเครื่องบินและก็ต้องโดดร่มแบบที่ไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวมันก็เลยร้องวีดวายเพราะไม่เคยโดดร่มมาก่อนเออตายกูตาย และพอมาถึงพันเอกรอมบอสหัวหน้าหน่วยฝึกรบพิเศษก็มาต้อนรับและบอกว่ากูจะฝึกมึงทั้งสองตัวแบบโหดดิบเถื่อนเพื่อที่มึงทั้งคู่จะได้กลายเป็นสุดยอดสายลับและทำภารกิจเพื่อประเทศชาติของเรานั่นแหละครับพอพูดเสร็จปุ๊บไอ้สองตัวนี้ก็ต้องมาฝึกปั๊บซึ่งการฝึกด่านแรกก็คือการที่มันทั้งคู่จะต้องมามุดน้ำโคลนเพื่อหลบโคตรพ่อโคตรแม่ลูกกระสุนที่ยิงกระหน่ำลงมาแบบไม่ยั้งทำให้มันต้องมุดโคลนให้ลึกที่สุดเราไม่อยากจะมาตายตั้งแต่ด่านแรกเออแค่เริ่มก็จะไม่รอดเละซึ่งหลังจากนั้นไอ้สองเพื่อนซีก็ต้องมาฝ่าด่านระบึ้มโดนเรือลากด้วยความแรงโดนเผาทั้งเป็นร่วงจากที่สูงและก็ทดสอบแรงจีก็คือแต่ละด่านมีแต่ด่านโหดๆและไม่น่าจะรอดมาได้แต่ถึงจะโหดดิบเถื่อนสักขนาดนี้ไอ้สองตัวนี้ก็ยังไม่ตายและผ่านด่านได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ด้วยความทุกข์ระทมที่มีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดก็ทำให้มันทั้งคู่หมดความอดทนและบอกกับพันเอกรอมบอสว่ากูขอลาออกเพราะไม่ไหวเละแต่พันเอกรอมบอสก็บอกว่าถ้าจะลาออกจะต้องตายอย่างเดียวแต่ถ้า confirm ว่าจะลาออกจริงๆกูจะจัดให้เดี๋ยวนี้เลยอ้าวอะไรวะและในเมื่อลาออกไม่ได้ไอ้สองตัวนี้ก็เลยต้องกล้ำกลืนฝืนทนที่จะต้องอยู่ต่อเพราะไม่อยากไปเกิดใหม่เออใครมันจะไปอยากตาย วันต่อมากองทัพก็หย่อน airdrop ลงมาที่กลางชนเผ่าชาวปากีสถานแบบหย่อนลงมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยทำให้ชาวบ้านชาวเมืองพากันตกอกตกใจเพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไรเอออีหยังวะแต่คนที่ตกใจที่สุดก็คือไอ้สองเพื่อนซี้ที่ติดมากับ airdrop โดยที่มันก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเออกูโคตรงงแต่ในขณะที่กำลังเหมือนจู่ๆไอ้สองตัวนี้ก็โผล่มาและบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองที่มารอมันทั้งคู่อยู่พอดีไอ้สองตัวนี้เมื่อรู้แบบนั้นก็เลยมาขึ้นรถเราคิดว่าทางการส่งคนมารับแต่ในขณะที่กำลังเดินทางบักติงก็สังเกตเห็นว่าไอ้สองคนที่มารับมันไม่น่าจะใช่คนเมกาเพราะนาฬิกาที่ข้อมือมันเป็นยี่ห้อของรัสเซียบักติงที่รู้แบบนั้นก็เลยบอกว่าปวดเยี่ยวขอแวะเยี่ยวสักแป๊บหนึ่งจะได้ไหมแต่พอจะเดินมาเยี่ยวไอ้สองตัวนี้ก็เดินมาดักหน้าเพราะกลัวว่าไอ้สองตัวแสบจะไหวตัวทันและชิงหนีไปซะก่อนแต่มันก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยและอาศัยจังหวะที่วัยรุ่นรัสเซียเผลอเข้าจู่โจมและโดรถหนีไปแบบหน้าตาเฉยอ่ะแล้วพวกกูจะกลับไงเนี่ย เวลาต่อมาไอ้สองเพื่อนซีก็มาเจอกลุ่มชนเผ่าอีกกลุ่มหนึ่งทำให้มันทั้งคู่โดนจับมาห้อยตองแต่งเพราะเป็นคนแปลกหน้าเออไม่น่าไว้ใจแต่ถึงจะซวยแค่ไหนมันทั้งคู่ก็ยังดวงดีเพราะตอนนี้แพทย์อาสาสมัครจาก ยู เอ็น ก็ดันมาปักหลักรักษาคนที่เผ่านี้พอดีแถมหมอพวกนี้ก็ดันคิดว่าไอ้สองตัวนี้เป็นคุณหมอที่ทางการส่งมาเพิ่มเติมซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็ไม่ปฏิเสธเพราะถ้าบอกว่าไม่ใช่หมอเดี๋ยวจะโดนจับห้อยตองแต่งอีกรอบแต่ต้องมั่วบ้านงานและตอนนี้จากนั้นบักติงกับบักเอ็มก็มาแนะนำตัวให้กับหมอทุกคนรู้จักว่ามันทั้งคู่น่ะเป็นคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการผ่าตัดเป็นอย่างมากระดับอาจารย์แพทย์แต่มันก็ทำให้บักเอ็มได้มาเจอหมอสาวสุดสวยที่มีชื่อว่าคาเรนทำให้บักเอ็มชอบอกชอบใจ เขาหลงรักน้องคาเรนตั้งแต่แรกเจอและก็แน่นอนบักเอ็มก็เข้ามางุ้งงิงงุ้งงิงกับน้องคาเรนในขณะที่กำลังหน้าสิ่วหน้าขวานซึ่งน้องคาเรนที่คิดว่าบักเอ็มเป็นหมอก็เลยยอมคุยกับมันถึงแม้ว่าบักเอ็มจะมีอาการเหมือนกับคนโรคจิตก็ตามเออพี่ไม่ได้โรคจิตแต่พี่แค่เป็นคนลามกจกกระเปรตจากนั้นน้องคาเรนก็บอกว่าน้องอยากจะดูพี่เอ็มผ่าตัดแบบใกล้ชิดเพราะได้ข่าวมาว่าพี่เป็นหมอผ่าตัดที่เก่งที่สุดและเคยผ่าตัดมาแล้วมากมายแม่งไม่น่าโม้เลยกูแต่บักเอ็มที่เป็นคนขี้โม้ก็บอกว่าตอนที่เดินทางมาที่นี่พี่เกิดอุบัติเหตุเส้นประสาทมือซ้ายก็เลยเสียทำให้ไม่สามารถผ่าตัดได้อีกต่อไปเออมันเสียกระทันหันแต่ถึงจะอ้างไปก็ไร้ประโยชน์เพราะจู่ๆก็มีเคสผ่าตัดฉุกเฉินเนื่องจากน้องชายของหัวหน้าเผ่าดันปวดไส้ติ่งและต้องการการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนทำให้สองตัวนี้ที่อ้างว่าเป็นหมอผ่าตัดทั้งคู่ต้องมาผ่าตัดไส้ติ่งแบบที่มันก็ไม่เคยผ่าอะไรมาเลยสักอย่างแม่งจะมาปวดอะไรตอนนี้และด้วยความมั่วของบักตินที่ไม่รู้ไส้ติ่งอยู่ตรงไหนมันก็เลยจะผ่ามั่วๆแบบเริ่มผ่าตั้งแต่ที่คอทำให้ทุกคนพากันตกตกใจเพราะยังไม่เคยเจอหมอคนไหนที่ผ่าไส้ติ่งตรงคอแบบนี้เออไส้ติ่งอะไรไว้อยู่ตรงคอแต่ก็ยังไม่ทันได้ผ่าจู่ๆคนไข้ดวงซวยก็ดันลุกขึ้นมาแบบตาเหลือกตาปลิ้นและตายห่าต่อหน้าต่อตาทุกคนซะอย่างนั้นอ้าวน้องกูตายและด้วยการตายแบบทุเรศทุรังก็ทำให้สองตัวนี้ต้องซวยเพราะคนเผ่าพวกนี้ก็ไม่ยอมและวิ่งไล่กระทืบหมอเซินเจิ้นทันทีเออหมออะไรวะผ่าไส้ติ่งที่คอแต่ถึงไอ้สองตัวแสบจะซวยแค่ไหนมันก็ยังไม่ถึงที่ตายและหนีรอดจากการโดนกระทืบได้แบบฉิวเฉียด หลายชั่วโมงผ่านไปไอ้สองตัวนี้ก็โทรมาที่ศูนย์ปฏิบัติการและถามว่าจะให้ทำอะไรต่อทำให้ศูนย์บัญชาการพากันตกใจเพราะไม่คิดว่ามันทั้งคู่จะรอดมาได้ทั้งที่ส่งให้ไปตายแท้ๆเออมันรอดมาได้ยังไงวะซึ่งไอ้นี่ที่โคตรจะเซ็งก็เลยบอกให้บักเอ็มและบักตินมุ่งหน้าไปที่ถนนดูซานเบย์ซึ่งเป็นถนนที่เต็มไปด้วยทหารของพวกโซเวียตเพราะคิดว่าถ้าไอ้สองตัวนี้ไปที่นั่นน่าจะโดนวัยรุ่นโซเวียตจับและดึงดูดความสนใจได้เป็นอย่างดีตรงไปหาตีนแต่สองตัวนี้ก็ไม่รู้เรื่องและยังจะหน้าด้านหน้าทนที่จะทำตามคำสั่งเหมือนเดิมเออไปแบบมึนๆและในระหว่างที่กำลังนั่งรถเมล์มันก็สังเกตเห็นว่าน้องคาเรนกับไมเฟรนเพิ่งจะขับรถแซงไปทำให้บักเอ็มดีอกดีใจเพราะอยากจะสานสัมพันธ์และสวายแกกับน้องคาเรนถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะหนักหนาแค่ไหนก็ตามอาการสวายแก๊กต้องมาก่อนและหลังจากนั้นไอ้สองตัวแสบก็ขี่อูฐตามน้องคาเรนกับไมเฟรนเพราะพิกัดที่จะต้องไปมันก็อยู่ตรงที่น้องคาเรนกำลังไปพอดีแต่ก็ขี่อูฐได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆเจ้าอูฐหน้าเมินตัวนี้ก็แบตหมดและนั่งชาร์จแบตซะอย่างนั้นแม่งเอ้ยอูฐแบตหมดทำให้สองตัวนี้คลาดกับน้องคาเรนแต่ก็ยังพากันเดินด็อกแดกด็อกแดกเพื่อจะไปยังพิกัดตามที่ศูนย์บัญชาการสั่งให้ไปเออเดินทางไปหาตีน หลายชั่วโมงผ่านไปไอ้สองเพื่อนซีก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางและก็ต้องมายืนเออเราไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อและก็ไม่รู้ด้วยว่าจะต้องมาทำอะไรกันตรงนี้เออภารกิจอีหยังวะยิ่งทำก็ยิ่งงงและก็นั่นแหละครับจู่ๆตำรวจของโซเวียตก็มาเจอกับวัยรุ่นเมกาที่อุตส่าห์ดันด้นเดินทางเข้ามาให้จับถึงที่เออมึงมาได้ไงแต่บักตินก็พอจะฟังภาษารัสเซียได้นิดหน่อยก็เลยรู้ว่าถ้าโดนจับจะต้องถูกส่งให้ไปเกิดใหม่แน่นอนมันก็เลยวิ่งหนีทิ้งให้บักเอ็มเพื่อนรักต้องโดนจับอยู่คนเดียวอ้าวทิ้งกูเฉยแต่บักตินก็หนีมาได้ไม่ไกล จู่ๆมันก็มาเจอกับน้องคาเรนที่เพิ่งจะปะทะกับทหารโซเวียตทำให้ทหารโซเวียตแตกกันยกตี้เพราะน้องคาเรนโคตรจะโหดอาทำไมมึงเก่งจังวะและที่น้องคาเรนเก่งแบบนี้ก็เพราะความจริงแล้วน้องไม่ใช่หมอแต่เป็นสายลับที่ทำให้บักเอ็มกับบักตินต้องมาเป็นตัวล่อตีนเพื่อที่จะให้น้องคาเรนกับไมเฟรนทำภารกิจให้สำเร็จโดยไม่ได้สนใจว่าบักตินกับบักเอ็มมันจะเป็นตายร้ายดียังไงเพราะมันเป็นตัวเรียกตีน ในขณะเดียวกันที่บักเอ็มที่ตอนนี้กำลังถูกรีดเค้นความลับรอยพวกนี้คิดว่าบักเอ็มจะต้องเป็นสายลับที่กำลังต้องการอะไรบางอย่างจากสหภาพโซเวียตแน่นอนแต่เค้นให้ตายก็เปล่าประโยชน์เพราะบักเอ็มก็ไม่รู้ว่ามันถูกส่งมาที่นี่เพื่ออะไรเหมือนกันเออช่วยบอกกูทีอ้าวอะไรวะแต่บักเอ็มก็งงได้ไม่นานจู่ๆบักตินเพื่อน love ก็บุกเข้ามาช่วยบักเอ็มด้วยความห้าวหาญทำให้วัยรุ่นโซเวียตที่ไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวพากันตกอกตกใจมิหนำซ้ำบักตินที่โผล่มาแบบมั่วๆก็ยังจะอุตส่าห์พาบักเอ็มเพื่อน love หลบหนีไปได้แบบโคตรจะงงเออแม่งมั่วของจริง จากนั้นน้องคาเรนก็พาไอ้สองตัวแสบมายังจุดพิกัดหัวรบนิวเคลียร์และบอกว่านี่คือภารกิจหลักที่เราจะต้องช่วยกันทำให้เสร็จเพราะทีมงานกูตายห่าไปแล้วแต่ตอนนี้ก็ติดปัญหาที่ว่ามีทหารโซเวียตมาคอยคุ้มกันหัวรบนิวเคลียร์อยู่กลุ่มหนึ่งบักเอ็มที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าใจจริงก็อยากจะช่วยหรอกนะแต่ก็ติดตรงที่พี่ไม่ชอบฆ่าคนและก็ไม่อยากจะทำภารกิจอะไรอีกแล้วเพราะเจอแต่เรื่องซวยๆไม่หยุดแอบกูยังไม่หายงงเลยน้องคาเรนที่รู้แบบนั้นก็เลยเปิดกล่องอุปกรณ์และบอกว่านี่คือปืนยาสลบที่จะทำให้วัยรุ่นโซเวียตหงายเงิบแบบที่ไม่ต้องฆ่าฟันกันให้เปลืองแรงเอามียาสลบด้วยและในเมื่อรู้แบบนั้นไอ้สองตัวนี้ก็เลยแปลงร่างเป็นมะนาวต่างดูดเพื่อให้วัยรุ่นโซเวียตมึนงงและสับสนกับสิ่งที่พบที่เจอและมันก็ดันได้ผลจริงๆเพราะไอ้คนพวกนี้ก็งงกันไปไก่ตาแตกไอ้สองตัวแสบก็เลยอาศัยจังหวะนี้ใช้ปืนยาสลบรัวใส่วัยรุ่นโซเวียตจนพวกมันหงายเงิบกันหมดทุกคนเออยิงปุ๊บหลับปั๊บจากนั้นไอ้สามตัวนี้ก็ส่งสัญญาณจากหัวรบนิวเคลียร์ไปที่ศูนย์บัญชาการว่าตอนนี้สามารถควบคุมทุกอย่างได้แล้วทางศูนย์เมื่อรู้แบบนั้นก็เลยส่งแฟกซ์และสั่งให้ไอ้สามตัวนี้ปล่อยจรวดไปยังพิกัดตามที่ได้แจ้งมาในแฟกซ์ซึ่งไอ้สามตัวนี้ที่ไม่รู้เรื่องก็ทำตามคำสั่งเป๊ะๆโดยหารู้ไม่ว่าพิกัดที่มันยิงไปก็คือเมืองใหญ่ของประเทศตัวเองและที่ศูนย์สั่งแบบนี้ก็เพราะว่ามันอยากจะทดสอบระบบป้องกันเนื่องจากลุ้นให้โซเวียตยิงใส่มาหลายปีแต่ก็ไม่เห็นจะยิงสักทีเลยส่งให้น้องคาเรนมาปล่อยจรวดลูกนี้ซะอย่างนั้นแม่งสั่งให้ยิงตัวเองเฉยนั่นแหละครับไอ้สามตัวนี้ที่เพิ่งจะรู้ความจริงว่าตอนนี้คือตัวต้นเหตุของสงครามโลกครั้งที่สามก็รู้สึกเซ็งแต่ก็ไม่อยากจะปล่อยให้เวลาต้องผ่านไปแบบไร้ประโยชน์เพราะทำอะไรไม่ได้แล้วบักเอ็มก็เลยอาศัยจังหวะนี้ชวนน้องคาเรนไปสแวกแกเพราะอยู่เฉยๆมันน่าเบื่อเออความคิดดีมีเหตุผลแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะวัยรุ่นโซเวียตก็ดันอยากจะสแวกแก๊กเหมือนกันพวกมันก็เลยพากันจับคู่และพากันไปสแวกแก๊กแบบเป็นคู่เป็นคู่ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้ชายกับผู้ชายมันก็พากันไปสแวกแก๊กเพราะไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันเออสแวกแก๊กฆ่าเวลาและมันก็รวมทั้งบักตินที่ไม่อยากจะเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์มันก็เลยชวนทหารสาวรัสเซียไปสแวกแก๊กกันแบบตายอดตายอยากเพราะยังไม่เคยลองกับสาวรัสเซียสักทีเออโลกจะแตกก็ไม่สนเพราะการสแวกแก๊กต้องมาก่อนและด้วยการสแวกแก๊กแบบมั่วไอตัวอีลุงตุงนางก็ทำให้มีพระเอกนางเอกมากมายเต็มไปหมดแต่มันก็มีเยอะเกินไปก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกใครเป็นพระเอกนางเอกดี ในขณะเดียวกันที่จรวดที่ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่อเมริกาตามพิกัดที่กำหนดซึ่งศูนย์บัญชาการที่เตรียมการไว้แล้วก็เลยทำการยิงเลเซอร์เพื่อทดสอบระบบป้องกันตามที่ตั้งใจเอาไว้แต่มันก็ดันยิงวืดแบบไม่ได้มีความใกล้เคียงกับจรวดลูกนี้เลยสักนิดทำให้จรวดมหาปลัยมุ่งหน้าไปที่เป้าหมายเหมือนเดิมอ้าวชิบหายเละ ตามมันที่บักตินที่เพิ่งจะสแวกแก๊กเสร็จและก็คิดขึ้นมาได้ว่ามันสามารถเปลี่ยนพิกัดของจรวดจากฐานยิงได้และในเมื่อรู้แบบนั้นบักตินกับเหล่า my friend ก็พามารื้อสายไฟแล้วก็ต่อตรงแบบแมงกะไซทำให้จรวดมหาปลัยพุ่งขึ้นไปนอกอวกาศและก็บึ้มบัมซัมเบ้ซะอย่างนั้นเออหยุดสงครามโลกเพราะรื้อสายไฟมาต่อตรงและพอเหตุการณ์นี้ได้จบลงเหล่าบรรดาทหารบ้าผลงานที่เป็นตัวต้นเหตุก็โดนบุกรวบและเกมกันทั้งองค์กรส่วนบักเอ็มกับบักตินก็มาเจรจากับผู้นำของโซเวียตและยุติสงครามเย็นระหว่างอเมริกากับโซเวียตด้วยการเล่นเกมทายชื่อเพลงแบบถ้าใครแพ้ก็ต้องยอมยุบประเทศทิ้งเออจะได้ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อและก็แน่นอนว่าบักตินมีความสามารถในการจำชื่อเพลงได้มากกว่าฝั่งโซเวียตก็เลยพ่ายแพ้และล่มสลายทันทีแม่งประเทศต้องมาล่มสลายเพราะแพ้เกมทายชื่อเพลงกูจะบ้าตายเออพอเถอะและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ